ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ MC 999 วันนี้เป็น EP 2 วันนี้ก๊อฟได้เอารถ นี่มาเป็นขบวนเลย ISUZU ทั้งนั้นเลยนำเสนอ วันนี้ออกรถ 9 บาทนี่ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรก่อนเลย ก่อนที่จะไปดูรถกัน ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมเพิ่งหัดทำเป็น EP 2 นี่ เบอร์โทร 0818159548 0855514545 เบอร์โทรนี่เต็นท์เข้ามาติดต่อได้เลยครับ โปรโมชั่นลูกค้าเครดิตดีอะไรดี ไม่ติดแบ็คลงแบ็คลิสต์ออกรถ 9 บาทได้เลยที่นี่ MC 999อ่ะ มา ชมเลยนี่งามงาม ISUZU ตัวเตี้ยตัว L ตัวปี 2019 สีขาว Blue Power นี่ไฟ Daylight นี่ปี 18 19 ต้องมีคิ้ว สวยๆ งามๆ กระจังหน้าเงา เป็น ISUZU ตัวเตี้ยนะครับ ตัว L ล้อแม็กครับ มีกระจก ไฟเลี้ยวอย่างนี้ ไม่ใช่ตัว Low นะ อันนี้ตัวกลาง มือเปิดสีขาว ตัวนี้ เดี๋ยวพาดูรถเลย อ่ะพาชม พาชม พาชม วนแม่งสักอีกสองรอบไปเลย <laughs> เราชอบเราก็ต้องดู เดี๋ยวลูกค้าได้จูใจไปเลย นี่เงาเงาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสวยงามกระหล่ำปี เอาไปเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับ อย่ากดลมนะ ผมขอร้องเถอะ ผมเพิ่งหัดทำ ถ้าชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ถ้าชอบก็ดู นี่ราคา2019 ตัว L 559,000 แต่ตัวนี้ Golf MC99 ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง ตัวนี้เอาไปเลย 60,000 บาท จริง ๆ นะครับ รถตัวนี้ 559,000 บาท Golf MC99 ลดให้ลูกค้าไปเลย 60,000 บาท เอาไปบวกลบคูณหารเองถ้าชอบก็มาดูได้ว่าจริงไม่จริง สวยจริงไม่จริง ตัวนี้รถวิ่งน้อยด้วย วิ่งไม่เยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูวิ่งกี่โล ตัวนี้วิ่งไป12,000นี่12,000เอง วิ่งน้อยมาก ปี 2019 อ่ะ เดี๋ยวผมพามาชมอีกคันหนึ่ง ISUZU Highlander Blue Power อีกแล้ว เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวสูงสีดำตัว High อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูรถรอบคันเลย ตัว L Highlander ยกสูง สวยๆ งามๆ มาเลือกมาชมได้เลย ที่เต็นท์ผมมีรถให้เลือก ISUZU นี่มีประมาณเกือบ20 คัน ตัว Highlander สวยๆเลย เงาไม่เงาอ่ะพี่ พี่เอ้ย เนี่ยตัวผมนะเนี่ย เงาไหม เนี่ย Highlander อ่ะ ราคาเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับ ตัวนี้ ISUZU Highlander ISUZU Hi-Lander ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 569,000 บาท ถ้าชอบก็เข้ามาดูเข้ามาติดตามได้ เดี๋ยวผมจะลดราคาให้พิเศษ 30,000 ไปเลย ตัวนี้เข้ามาดูได้ปี 2019 นี่ อ่ะ ไปคันหนึ่งเหมือนกัน สวยๆงามๆอันนี้สีบรอนซ์ครับ ดูทะเบียนด้วย พี่น้องเอ้ย ดู ตัว 18 19 จะมีคิ้วอย่างนี้นะครับพี่นี่คิ้ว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 จำไว้ จะได้ไม่โดนหลอก สีบรอนซ์ครับ ตัวนี้ เข้ามาดูได้ ปี 2018 Highlander เหมือนกัน Highlander ผมที่เต็นท์ MC999 มีหลายตัวมีหลายคัน มีหลายสีให้เลือกนะครับ ทะเบียนสวยๆ ชอบทะเบียนก็มาชมได้ งามงามงามทุกคัน สวยทุกคัน เด่นทุกคัน รถสวยๆ มีให้ชม รถโดนที่นี่มันไม่มีนะครับ มีแต่รถสวยๆ คุณภาพ เหมือนผมซื้อใช้เอง ลูกค้าซื้อใช้เองมันต้องดี เราต้องหารถที่มันดีๆ ให้ลูกค้าใช้ ไม่ซื้อไปซ่อมไปไม่เอา อย่างเงี้ยซื้ออย่างนี้ไปเลยใหม่ๆ แล้วราคาไม่แพงด้วย ราคาตัวนี้ก็ราคาเท่ากันกับคันดำนี่ อันนู้น19 อันนี้18ราคาเท่ากันครับ ตัวนี้ราคา 569,000 บาท ลดไปเลย 30,000 บาท ก็เข้ามาชมเข้ามาดูที่ MC99 ได้ มา เดี๋ยวผมพาไป อีกคันนึง ผมมีหลายคัน ตัวนี้ก็ ISUZU ตัวนี้จะเขาเรียกว่ารุ่น Daylight Daylight เป็นไงครับ ตัวนี้เป็นปี 2015 14 15 เหมือนกันครับ จะเป็น Daylight ตรงนี้ นี่ตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Blue Power ครับ เครื่อง 2005 ISUZU เครื่อง 2005 Highlander สวยๆ งามๆ ปี 2015 เข้ามาดูได้ เข้ามาชมได้ที่ MC99 ก๊อฟ MC99 มีรถให้เลือกสรร มีรถดีๆ มานำเสนอให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย จะได้เป็นกำลังใจให้ ผมก็อยากทำงานนะครับ หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน สวย คันนี้รถวิ่งอยู่10,000กว่าโลนะครับ เนี่ยคันนี้ก็อยู่ราคา 519,000 บาท คันนี้ลดไปเลย 20,000 บาท ลูกค้าเข้ามาดูได้ รถวิ่ง10,000กว่าโล ปี 2015 ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นเครื่อง 2005 จะเป็นหลังจากนี้ก็ปี 16 ก็จะเป็น Blue Power ไปแล้ว สวยจริงๆ รถแทบจะไม่วิ่งเลย อ่ะ มา เหมือนกัน ตัวเดียวกันเลย เนี่ยเป็น Blue Power ตัวนี้ Blue Power ตัวนี้ปี 2018 19 จะมีคิ้วนะครับ นี่คิ้วนี่ คิ้วนี่ นี่มันรอดูเหมือนคนไปเสริมคิ้วมาไงก็ไม่รู้ นี่ ราคานี่ก็ลดไปอีกเหมือนเดิมเดี๋ยวผมพาดูรอบคัน มีสีบรอนซ์ประมาณ2คันครับ สีดำมีประมาณ 3-4 คันครับ ก็ลองเข้ามาดูได้ ตัวนี้ปี 2018 ราคาเท่ากัน ผมมาพาไปชม ฝากกดไลค์กดแชร์ MC99 ฝากติดตามนะครับ YouTube MC99 ลำลูกกาคลอง7เพจ MC99 คลอง7เหมือนกันนะครับลำลูกกาคลอง7เหมือนกัน หรือไม่ก็ฝากติดตามผมก็ได้ครับกับ MC99 เข้าไปดูใน YouTube ได้ ราคาคันนี้อยู่ที่ 569,000 บาท ราคาเหมือนกันเลยตอนปีใกล้ๆกันหมดปี 18 19 ลดไปเลย 30,000 บาท ก็มีหลายคันให้เลือกให้ชม เข้ามาดูเข้ามาติดตามได้ เอ้าไป นี่ Blue Power เหมือนกัน แต่ตัวนี้ปี 17 จะไม่มีคิ้วนะครับพี่ดูให้มันดีๆครับ จะได้ไม่โดนหลอกกัน ตัวนี้ 16 กับ 17 มันจะไม่มีคิ้วเหมือนตัวนู้น นี่ คิ้ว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  นี่ตัวนี้จะมีคิ้วเห็นนะ ปี 17 นี่นะไฟเลี้ยวจะอยู่ตอนนี้นี่จะอยู่อย่างนี้นี่นี่ เดี๋ยวผมมาพาไปเดินดูรอบคัน Blue Power Highlander ปี 2017 สวยๆ งามๆ มีให้เลือกให้สรร มีให้ลูกค้าชมทุกวัน เพราะผมมีรถตลอด ที่รถนี่มีรีวิวจริงๆ มีของนะครับถ้าคันไหนติดจองแล้วผมก็จอดเก็บครับ ผมไม่ได้ไลฟ์ให้คนดูครับ เดี๋ยวเจ้าของจะว่าผม สวย ตัวนี้ปี 2017 ราคาขาย อยู่ที่ 539,000 บาท คันนี้วิ่ง 4,000 โลนะ รถจอดจริงๆ 4,000 โล สวยมาก ไม่เชื่อลองมาดู คันนี้ 4,000 โล จอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้เลย 4,800 โล ราคา 539,000 บาท <coughs> เจ็บคอเลย ลดไปเลย 40,000 บาท เข้ามาดูเข้ามาติดตามผมได้ ว่ารถจริงไม่จริง ที่นี่รถจริง อะไรจริง ลูกค้าออกรถ9 บาท ประวัติดีออกรถ9 บาท ไม่ติดแบ็คลิสต์ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีค่าจัดค่าโอนทุกอย่าง ซื้อสดไม่บวก VAT นะครับ เอาฝากเข้ามาติดตามมาได้ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามได้ ผมก๊อฟ MC99 นำเสนอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาใหม่มีชุดใหญ่ จะมี X Series มาตั้งแผงให้ลูกค้าดูเลย อันนี้ดูใครคร่าวๆก่อน เนี่ยมีหลายครั้ง ISUZU Highlander ISUZU ตัวเตี้ย ผมมี เดี๋ยวพารีวิว ISUZU เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพา ISUZU เลย ชุดใหญ่เลย นะ <coughs> ฝากลูกค้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากก๊อฟ MC ตัวน้อยๆไว้สักคนนะครับ ขอบคุณพระคุณมากครับ